กรณีการส่งเสริมหรือ อนุญาตให้ต่างด้าวได้ถือครองดังกล่าวนี้เนี่ย มันจะเป็นการเปิดช่องให้คนต่างด้าวเนี่ย เข้ามาเป็นเจ้าของที่ดิน ในขณะที่คนไทยกำลังอ่อนแอ ในขณะที่คนไทยอีกจำนวนไม่น้อยกว่า 80% เนี่ย ยังไม่มีที่ดินเป็นของตัวเอง ยังขณะที่เรากำลังมีความเหลื่อมล้ำ ด้านการถือครองที่ดินกันอย่างสูงมาก ที่ดินไปกระจุกตัวอยู่กับคนเพียงส่วนน้อย คนส่วนใหญ่ไม่มี แล้ว กำลังจะถูกซ้ำเติมด้วยให้ต่างชาติ เข้ามาถือครองที่ดินหรือเปล่า เรื่องดังกล่าวนี้วิตกไปจนถึงขั้นว่าเกิดประโยคที่สำคัญว่าเป็นการขายชาติ จะขายจริงหรือไม่จริงจะสมควรด้วยเหตุผลหรือไม่เนี่ย อันนี้ก็อยู่ที่เราจะต้องอธิบายและชี้แจงกัน กระผมจึงขออนุญาตถาม คณะรัฐมนตรีครับว่า มีความจำเป็นหรือมีเหตุผลอะไรที่หนัก